เจ็ด ลักษณะของผู้ชายที่มีเสน่ห์น่าหลงใหล หนึ่ง นิ่งสุขุมแต่ไม่เย็นชา ไม่พูดพร่ำเพรื่อ แต่เวลาพูดต้องมีพลังและทำให้คนฟังรู้สึกมั่นใจ สอง อบอุ่นโดยไม่ต้องพูดคำว่ารัก แสดงความห่วงใยผ่านการกระทำเล็กๆอย่างใส่ใจในรายละเอียด หรือว่าอยู่เคียงข้างตลอดเวลาที่สำคัญค่ะ สาม มีเป้าหมายในชีวิต และเดินไปอย่างมีทิศทาง ความทะเยอทะยานอย่างมีวินัยทำให้เขาเป็นคนที่น่าหลงใหลค่ะ สี่ มีอารมณ์ขันฉลาดไม่ตลกคะนอง หัวเราะง่ายแต่ไม่หัวเราะใส่คนอื่นทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจไม่ใช่รู้สึกด้อยค่ะ ห้า รักษาคำพูดและเป็นคนที่ไว้ใจได้ ไม่เล่นกับความรู้สึก หก เคารพผู้หญิง และมองเห็นคุณค่าในตัวเธอ พร้อมที่จะ support แล้วก็ชื่นชมในแบบที่เธอเป็นค่ะ เจ็ด รู้จักรักตัวเอง ดูแลตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์ ดูดีเสมอในแบบของตัวเอง ผู้ชายที่มีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องหล่อหรือว่ารวย แต่เป็นคนที่ทำให้ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจได้ค่ะ